ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เดือดที่สมุย โพสต์ฟาดกลับทันทีชาวเน็ตสงสัยเกิดอะไรขึ้น เดือดอีกแล้วสำหรับค่ายโตเกียวมิวสิกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่เกาะสมุยเนื่องจากมีการแสดงที่ วัดบ่อผุดตำบลบ่อผุดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่ว่าล่าสุด บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์ผ่านเพจส่วนตัวว่า มาถึงสมุยอย่าว่าให้ศูนย์เด้อเลขศูนย์บอกคือเลขหนึ่ง หลังจากที่บอสบิ๊กโพสต์ข้อความนี้ลงเพจส่วนตัวของตัวเอง ก็มีเหล่าแฟนๆ เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์กันต่างๆ นานาแต่ก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่ค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าใครเพื่อน โดยเนื้อหามีประมาณนี้ บ่นโพสต์เก่งจัง เมื่อก่อนติดตามบักคักเลยเดี๋ยวนี้เป็นจังไดบ่รู้ ถ้าอ่านด้วยความไม่อคติก็จะอ่านประมาณว่าเป็นอย่างไงหนอเดี๋ยวนี้คือโพสต์แบบนี้เมื่อก่อนติดตามตลอดมีรอยยิ้มพูดดีพูดเพราะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปมาก ความหมายประมาณนี้ค่ะไม่ได้คิดจะว่าร้ายอะไรถ้าไม่พอใจขอโทษด้วยนะคะงั้นทำตัวแบบนี้ต่อไปนะคะ ไล่ เอฟ ซี ที่เขาแวะเข้ามาเตือนด้วยคำพูดไม่น่ารักบ่อยๆนะคะสุดท้ายจะไม่เหลือใครนะคะ แฮชแท็กด้วยความชื่นชมและเป็นห่วงนะคะ แฮชแท็กแต่คงไร้ค่า แฮชแท็กไม่ได้นำพา แฮชแท็กขอโทษนะคะ เสียใจจริงๆค่ะแต่อย่าลืมนะคะถ้าไล่ เอฟ ซี หนีวันละคนคน แบบนี้หนึ่งปี เอฟ ซี ก็หายไปสามร้อยหกสิบห้าคนอาจจะดูน้อยไปน้องบิ๊กคงไม่สนใจ หลังจากคอมเมนต์นี้ถูกส่งลงไปในโลกออนไลน์ได้ไม่นานเจ้าตัวอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า หนีอย่ามาติดตามหนีแม้ บอกได้เลยว่ามีทั้งคนกดถูกใจและกดหัวเราะกันไปตามๆกันเรามาดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง คอมเมนต์แรกบอกว่า เป็นอย่างน้อพ่อใหญ่ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า กำลังใจค่ะพ่อบิ๊กคนเก่ง อีกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่า หมอลำเขากะลงศูนย์ก่อนนั่นละถูกต้องแล้วว่าแต่ตอนนี้ผ่านไปแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซ้อศูนย์หรือยังนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สู้ๆนะคะน้องบิ๊ก ค่อยๆคิดค่อยๆปรึกษากันค่อยๆแก้ไขไม่มีอะไรราบรื่นไปหมดทุกเรื่องค่ะ ปัญหามีไว้แก้ไขน้องบิ๊กเก่งอยู่แล้วจ้า อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรส่งกำลังใจให้เสมอค่ะ อีกเม้นต์หนึ่งบอกว่า จมหลายๆโลดมักเบิ้งจมจังไดให้น่ารัก แฮชแท็กมักบอสจม จมมือละสิบรอบกะสิเบิ้ง คอมเมนต์สุดท้ายปิดฉากอย่างอลังการว่า นั่นนั่นสงสัยงวดนี้ออกศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ท้ายนี้ผู้ชมทุกท่านมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกับ เรื่องนี้สามารถ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และ เป็นสื่อกลางที่บอกกล่าวความคิดเห็นของคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดี และขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะคะ